สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มือนี้ครับผมเนาะหลังเลขออกครับผม เลขออกบนครับสองศูนย์สองออกล่างหกหกครับ มีใครโชคดีบ้างเนาะครับผมเนาะส่วนตัวผมครับไม่ถูกครับผมไม่ถูกครับ เอฟ ซี ทางช่องก็ถูกบ่เนาะถ้าถูกก็บอกนะครับผมเนาะ หรือว่ารับชมอยู่ที่ไหนก็บอกด้วยครับ ช่วงนี้ครับผมผมเจ็บคอครับผมเนาะไปหาหมอมาเมื่อคืนนี้ครับ ไปหาหมอมาเมื่อคืนนี้เจ็บคอเป็นไข้ครับผมตอนนี้ครับเสียงอาจจะเปลี่ยนด้วยครับผมเด้อ เสียงอาจจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเจ็บคอมากครับผมเนาะแล้วก็เป็นไข้ด้วยครับ เมื่อนี้ครับผมเนาะจะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับเป็นของ คนภูน้ำหนาวครับเลขวิ่งครับ นี่ครับ งวดที่แล้วเปิดตัวงวดแรกครับ ให้สองกับหกมาครับ เลขออกครับ สองศูนย์สองครับ ล่างหกหกครับ นี่ครับ มาทั้งสองตัวครับผมเนาะ มาทั้งสองตัวเลยครับหกกับสองครับ สำหรับคนที่รอ เลขแม่สารคามครับผมเนาะเลขแม่สารคามครับคลิปต่อไปครับคลิปต่อไปครับของแม่สารคามครับ ตามคิวครับผมเนาะ พอดีเพิ่นส่งเลขมาให้ก่อนครับผมก็เลยลงก่อนครับผม ของแม่สารคามครับผมเนาะไหนดูก่อนสิ แม่สารคามครับ นี่ครับ ส่งมาให้แล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะของแม่สารคามครับคลิปต่อไปครับ คลิปนี้เป็นของ ใครเอ่ย คนภูน้ำหนาวครับคนภูน้ำหนาว เลขวิ่งเพิ่นเดินดีมากครับผมเนาะ เลขวิ่งสองตัวมาตัว เดินดีมาก นี่ครับ สี่ สองกับแปดออกแปดสอง ห้าเออสองกับสามออกห้าสามสามกับห้าออกห้าสามศูนย์ นี่ครับ สี่กับเก้าบนออกสี่แปดเจ็ดเออสี่เจ็ดแปดล่างเก้าหนึ่ง สี่กับหกออกมาสี่หกล่าง งวดที่แล้วสองกับหกครับนี่ครับสองศูนย์สอง แล้วก็หกหกครับงวดนี้ นี่ครับผมได้แล้วครับ อาจจะเสียงเปลี่ยนเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ บ่สบายครับผมบ่สบายครับเมื่อวานไปหาหมอมาครับเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานตอนเย็นไปหาหมอมา หมอว่าครับผมเนาะถ้าไม่ดีขึ้นก็มาฉีดยาครับผม รอดูอาการสองวันครับ ให้ยามากินครับผมเนาะ หมอคลินิกครับผม ส่วนของแม่สารคามครับแม่สารคามก็เข้าดีมากนะครับ แม่สารคาม ดูสิ นี่ครับแม่สารคาม เข้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแล้วก็งวดที่แปด เลขออกสี่เจ็ดแปดนี่ครับแล้วเลขวิ่งทั้งสองตัวเลย งวดที่เก้า หนึ่งสองสองหนึ่ง งวดที่สิบหกหกครับนี่ครับแม่สารคามคลิปต่อไปนะครับ ฝากกับ เอฟ ซี ทางช่องความครับ วันนี้คลิปนี้จะเป็นของคนภูน้ำหนาวครับ ภูน้ำหนาวอยู่ที่ไหนเนาะ เอฟ ซี ทางช่องจะบอกครับผม ผมไม่รู้จักนะครับ ภูน้ำหนาวอยู่ที่ไหน ผมก็ เป็นหวัดเป็นไข้ครับผมโตนห้อนผมขึ้นมาขึ้นมากเลยมาขึ้นอีกอะโอ้โหมาขึ้นนี่หนาวแห้งมาขึ้นครับผม กินยาก็เรื่องนอนพักผ่อนก็กินยาอีกขึ้นถึงแม่กินยาสองสามครั้งครับผม มาขึ้นนี่ ถ้ามันดีขึ้นพรุ่งนี้จะไปหาหมออีกครับวันนี้ก็ พักผ่อนก่อน คนภูน้ำหนาวครับ หรือว่ามีใครรับชมอยู่ที่ไหนครับผมเนาะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ มีไหมไต้หวันน่ะ ไต้หวันมีไหมครับผมไต้หวันหรือว่า อ่า เกาหลีหรือว่าทั่วโลกมีไหมครับที่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเพื่อนอยู่ที่อิตาลีมีไหมครับอิตาลี นี่ครับผมเนาะ หรือว่าหาดใหญ่สงขลาหรือว่าทั่วไทยครับผมเนาะหรือว่าทั่วไทยครับ หรือว่าทั่วไทย ตามนี้นะครับ งวดนี้ได้ตัวไหนเอ่ย งวดนี้ได้ตัวไหนเอ่ย งวดนี้ นี่ครับผม สามกับแปดครับงวดนี้สามกับแปดครับ เลขวิ่งครับผมเนาะเดินดีมากครับผม นี่ครับ สองตัวมาหนึ่งตัวหรือว่าสองตัวมาทั้งสองตัวก็มาบ่อยครับ งวดนี้สามกับแปดครับ เดี๋ยวดูก่อนสิผิดกี่งวดปีนี้นะ ปีหกหก ดูก่อนเดี๋ยว หนึ่งสอง ปีหกหก ผิดอยู่สามงวดครับนี่ครับ ปีหกหกผิดอยู่สามงวดเองครับผมแต่ว่า ห้าหกงวดหลังนี่ครับผมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดครับผม เขามาติดต่อกันแปดงวดติดต่อกันแล้วครับผมนี่ครับ เข้ามาแปดงวดติดต่อกันครับ แต่ว่าปีหกหกครับผมปีหกหกผิดแค่สามครั้งครับผมเนาะ ของคนภูน้ำหนาวครับ คลิปต่อไปนะครับของเป็นของแม่สารคามครับผม เสียงแหบเสียงแหงนะครับผมช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลง สามกับแปดครับ บนล่างครับ นี่ครับ วันที่สิบหกทับหนึ่งศูนย์ ทับหกหกครับ ครับผมงวดที่แล้วสองกับหกครับงวดที่แล้วสองกับหกครับมาทั้งสองตัวครับบนออกสองศูนย์สองล่างออกหกหกครับบนออกสองศูนย์สอง ล่างออกหกหกครับ งวดนี้ครับงวดนี้สามกับแปดครับสามกับแปดครับงวดนี้ครับ งวดนี้สามกับแปดเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ครับของ แม่สารคามครับคลิปต่อไปครับผม ของแม่สารคามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเรียบเรียงใหม่ครับผมเนาะเพราะมีหลายหนาครับผม เดี๋ยวผมเรียบเรียงใหม่ดีกว่าเดี๋ยวผมเขียนใหม่ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ของแม่สารคามครับ เอาตามนี้ครับผมเนาะหรือว่า ใครรอเจ้าไหนบ้างครับผมเนาะ ใครรอเจ้าไหนบ้างบอกด้วยครับ นี่ครับ พี่สาวสระบุรีก็แม่นนะครับ ปีหกหกครับผมเนาะยังไม่พลาดเลยครับเลขวิ่งครับ ศูนย์กับห้ามาที่ศูนย์ครับศูนย์สองครับ หรือว่า เลขวิ่งก่อสร้างเริ่มเข้ามาแล้วนี่ครับ สองกับสามครับเข้าที่สองครับบนอย่างเดียวครับผม ปู่วัดป่าครับปู่วัดป่า ศูนย์สองครับศูนย์สองสี่ครับผม นี่ครับ ของป้านีครับป้านีเข้าที่สองศูนย์ครับ ของปู่เกตสองครับในตารางครับแม่นมากครับ นี่ครับ สองศูนย์ครับ ของพี่ต่ายอรับแลครับผมครับให้หกหกบนครับ ออกหกหกล่างครับให้หกหกบนออกหกหกล่างครับ ผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีครับสามกับศูนย์มาที่ศูนย์ครับบนอย่างเดียวครับ เลขวิ่งเชียงรายครับเลขวิ่งเชียงรายก็เก้ากับสองครับมาที่สองครับ แล้วก็เลขวิ่งนครปฐมครับให้ศูนย์มาครับ เข้าที่ศูนย์สองบนครับ แล้วก็เลขวิ่งพิษโลกครับผมเนาะห้ากับเจ็ดไม่เข้าครับ ครับ ให้ สองศูนย์ครับผมให้สองศูนย์ล่างออกศูนย์สองบนครับพิษโลกครับ ครับ เอาตามนี้ครับผมเนาะ หรือว่าใครรอนี่ครับใครรอหลักสิบหลักสิบล่างครับผมเข้าดีมากนี่ครับงวดที่แล้วศูนย์สี่หกมาหกหกครับหลักสิบล่างครับผมเนาะ ตามนี้ครับ ตามนี้เลย กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้เป็นของคนภูน้ำหนาวครับ ภูน้ำหนาวอยู่ที่ไหนเอ่ยจังหวัดไหนเอ่ย ใช่เพชรบูรณ์ไหมหรือว่าเลย ประมาณนี้ครับผมเนาะ ถ้ารู้จักก็บอกด้วยครับผมเพราะว่าผมไม่รู้จักครับผม ตามนี้ครับ สามกับแปดครับผม ตามนี้เลย เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอานะครับ คลิปนี้ครับผมเนาะเสียงอาจจะเปลี่ยนครับเพราะว่าเมื่อวานไปหาหมอมาครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้กาสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม